สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดิน ติดลำธารอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินติดลำธารแปลงนี้อยู่ตรงข้ามกับที่เด็กน้อยเล่นน้ำเนี่ยแหละครับ แปลงนี้เราเรียกว่าอยู่จุด ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด5 ไร่ 1 งาน เป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ6 ล้านบาท ราคาต่อรองได้ นะครับ ด้านหน้าของที่นั้นติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับ ติดถนนลาดยางกันเป็นแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างนั้นติดลำธารยาวมากกว่า100 เมตรนะครับ เรามาดูด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางกันก่อนดีกว่านะครับ ถนนเส้นนี้วิ่งไปอบต.ชะอม ไปแก่งคอย ไปเซเว่น ไปถนนเส้นแก่งคอยบ้านนา นะครับ ประมาณ6 กิโลนะครับ เส้นนี้ ที่จะไปทางโน้นนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ส่วนด้านหน้าของแปลงก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่ผมยืนนี่แหละครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนน ลาดยางประมาณเกือบ100 เมตรนะครับ เป็นสวนผลไม้ พื้นที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนลำธารอยู่ทางทิศเหนือนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลำธารให้ดู อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่รถวิ่งมานี้ก็คือติดถนนด้านนี้เลย เป็นถนนสาธารณะ ลาดยางครับ พื้นที่เป็นสวนผลไม้นะครับ พื้นที่ดินแปลงนี้เป็นสวนผลไม้ สวนผลไม้แปลงนี้มีทุกอย่าง นะครับ ยกเว้นมะขามหวานอย่างเดียว พื้นที่เราก็เริ่มจากหัวตะพานตรงนี้เลยแหละครับ ที่ดินแปลงนี้ผลไม้มีมากมายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุเรียน มะไฟเหรียญทอง เงาะ มะยงชิด ส้มโอ เราว่ากันว่าด้วยทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับ แต่ก่อนนั้นเขาก็ทำเป็นจุดกลางเต็นท์เอาไว้นะครับ ตรงเนี้ย มีจุดกลางเต็นท์เอาไว้ ตอนนี้มันอาจจะได้ยินเสียงพลุนะครับ เขามีงานศพอยู่ด้านหลังผมนะครับ ตรงวัดบึงไม้เนี่ยแหละครับ ทุเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในพื้นที่แปลงนี้เก็บผลผลิตได้แล้ว ทุกต้นนะครับ ทุกอย่างเก็บผลผลิตได้แล้ว ไม่ว่าจะมีกล้วยมีอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับก็จะมีผลผลิต เป็นที่เรียบร้อย ด้านหน้าเราดูกันแล้วส่วนนี้ผมจะพามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของแปลงก็จะติด ลำธารแบบนี้เลย ที่ดินแปลงนี้ส่วนด้านข้างนั้น จะมีฝายน้ำล้นเขาได้ทำเอาไว้ นะครับเป็นงบของอบต.เขาได้ทำเอาไว้เพื่อการชะลอน้ำ ในแปลงก็ยังมีห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำที่เขาเอาไว้ทำแต่ก่อนนั้นเขาทำจุดกลางเต็นท์เอาไว้ตอนนี้เขาได้เลิกไปแล้ว ก็จะมีห้องน้ำอยู่ 4-5 ห้องนะครับพอเอาไว้ใช้ อยู่ในแปลงจะมีทุกอย่างนะครับแล้วว่ากันด้วยว่าทุกอย่างเลยนะครับผลไม้นะครับทุกอย่างเลยนะครับแล้วออกลูกแล้ว อย่างเช่นตรงนี้ครับเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูนี้ เงาะ นะครับนี่เงาะ เข้าไปข้างในนั้นก็มีมังคุด มะไฟเหรียญทองกล้วยเล็บมือนางกล้วยน้ำว้ากล้วยตานี ทุกอย่างมันออกลูกหมดแล้วครับ ทุเรียนก็ออกลูกหมดแล้วครับ ทั้งพื้นที่นี้เต็มพื้นที่เลยนะครับทั้ง5 ไร่ 1 งาน เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แต่พื้นที่แปลงนี้มันจะมีพื้นที่งอกก็ตรงที่ผมยืนนี่แหละครับ อย่างเช่นฝายน้ำล้นตรงนี้นะครับ เขาทำฝายน้ำล้นเอาไว้ บริเวณนี้นะครับ เป็นการชะลอน้ำ พื้นที่ของเราที่ติดลำธารเนี่ยครับยาวมากกว่า100 เมตรนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สะพานนี้เลย นะครับ สะพานตรงนี้ครับคือที่ของเราติดกระถนลาดยางเนี่ยครับ แต่ส่วนที่เราที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับคือมันเป็นพื้นที่งอก เพราะว่าโฉนดนั้นมันออกติดถนนติดลำธารไม่ได้นะครับ มันก็จะออกได้แค่ทิวต้นไม้เนี่ยแหละครับเนี่ย ทิวต้นไม้มาเนี่ย มันจะเป็นโฉนดแต่ส่วนที่เหลือนี่มันเป็น เขาเรียกว่าพื้นที่งอกนะครับแล้วแต่มันจะเข้ากันไว้ขนาดไหนนะครับ เริ่มจากสะพานก็จะมาเรื่อยๆ ส่วนที่เราเห็นนั้น คือเขาใหญ่ นะครับสีน้ำเงินที่เราเห็นนั้นคือเขาใหญ่ พื้นที่แปลงนี้วิว360 องศานะครับวิวเขาใหญ่นั้น มองเห็นชัดเจนไม่ว่าจะมองไปด้านไหนก็จะมี วิวเขา แล้วอยู่ตรงข้ามกับเราก็จะมีน้ำตกมิตรภาพไทยลาว น้ำตกบึงไม้ น้ำตกลานลัก แล้วก็วิ่งผ่านเราจะต้องไปน้ำตกโกลอีหลกก็ต้องผ่านเรานะครับ ส่วนตรงข้ามกับที่แปลงของเรานี่คือเพื่อนบ้านนะครับเขาได้ขายกันไปแล้ว ราคาไม่ต้องพูดถึงแล้วครับต้นไม้ต้นหนึ่งผลไม้เขาก็ไม่มี แต่ของเรานี้เต็มด้วยผลไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะสวยนะครับ สวยด้วยลำธาร ตอนนี้น้ำมัน เริ่มจะแห้งแล้วแต่ก็แห้งไม่หมดนะครับ พื้นที่แปลงนี้น้ำจะไม่มีคำว่าแห้ง เพราะว่ามันมีแต่มันก็จะมีน้อยแต่ส่วนที่ หน้าฝนไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสวยงามแน่นอน นอกจากจะมี ฝายแล้ว ที่ดินแปลงนี้ก็ยังมี เขาเรียกว่าเป็นโขดหินนะครับตามธรรมชาติที่เขาได้สร้างเอาไว้ เป็นพลานหินนะครับ ที่ดินแปลงนี้ที่ผมบอกว่ามันไม่แห้งเพราะว่ามันเป็นสายหลัก นะครับเป็นน้ำสายหลักของเรา น้ำก็จะไม่แห้ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสายไหนก็แล้วแต่จะต้องมารวมกันอยู่ที่น้ำตกลานลักที่อยู่เหนือเราไปประมาณสัก500 เมตรนี่นะครับ แล้วก็วิ่งมาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกโกอิดกซับสวนภู น้ำตกเจ็ดคดนะครับ มารวมกันเสร็จแล้วก็จะวิ่งมาหาเราที่นี่แหละครับ มาหาน้ำตกลานลักมิตรภาพไทยลาว แล้วก็จะมาหาที่ดินแปลงของเรานี่แหละครับ แบบนี้เลย มันก็เลยจะไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันอีก สักนิดนึงนะครับ แล้วเราค่อยมาดูพวกผลไม้นะครับว่า มันมีอะไรอยู่บ้าง ตรงด้านท้ายของเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ด้านข้างกับฝั่งตรงข้ามของเรา ตรงนั้นนะครับคือเพื่อนบ้านด้านข้างเขาทำเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับนะตรงข้ามกับเรานะครับเยื้องๆกับเราจะมี รีสอร์ทเล็กๆแล้วก็ทำเป็นจุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับ ที่จะมีเด็กน้อยเล่นน้ำก็อยู่ตรงนั้นนะ ส่วนในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมีพลานหิน มันเป็นพลานหินที่กว้างนะครับมันเป็นตามธรรมชาติที่เขาได้สร้างไว้แบบนี้ เดี๋ยวพลายหน้าฝนมามันก็มองไม่เห็นแล้วครับหน้าฝนน้ำท่วมหมดแล้วครับพลานหินนะครับแต่ตอนนี้ น้ำมันแห้ง เดี๋ยวประมาณเดือนพฤษภาน้ำก็มาอีกแต่น้ำมันไม่แห้งนะครับพื้นที่ไปนี้น้ำจะไม่แห้ง นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ดินนั้นมีทั้งหมด5 ไร่ 1 งานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เขาขายอยู่ที่ไร่ละ6 ล้านบาทราคาต่อรองได้ 6 ล้านบาทราคานั้นอาจจะสูงกว่าแปลงอื่นๆแต่พื้นที่แปลงนี้เขามีผลไม้เต็มพื้นที่เลยนะครับ เต็มพื้นที่เลยครับไม่มีช่องว่างกันเลยละครับ ที่เรามองไปนี่มีที่มีเป็นร่มเป็นเงานี่ก็ผลไม้ทั้งนั้นเลยครับ ทุกอย่างนะครับเราเรียกกันว่าเลยว่าทุกอย่างยกเว้นมะขามหวานอย่างอื่นมีหมดทุเรียนก็เก็บผลผลิตได้แล้ว อย่างก็เช่นต้นไม้ที่เราเห็นนี้ มะไฟเหรียญทองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำที่เขาทำไว้แต่ก่อนนั้นนะครับตอนนี้เขาได้เลิกไปแล้วล่ะครับ มังคุด ทุกอย่างออกลูกหมดแล้ว นะครับที่เราเห็นสีเขียวบริเวณที่เรามองไปนี้ต้นกำลังสวยๆนะครับคือมังคุด นะครับ อย่างเช่น ต้นนี้ครับทุเรียน ต้นใหญ่มากเลยครับแล้วก็ฉลัดเป็นก็ต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมดเลยครับเนี่ยนี่ก็ทุเรียนครับ และเรื่องน้ำสปริงเกอร์ มีให้ทุกต้นนะครับไม่ต้องห่วงครับว่าต้นไม้นั้นจะตายเพราะว่าลำธารบ้านเรานั้นน้ำไม่แห้งอยู่แล้วเรื่องการรดน้ำต้นไม้สบาย นะครับทุเรียนตัวนี้ก็กำลังนางๆปีหน้าก็ออกลูกแล้วครับเนี่ย พื้นที่นั้นหันไปทางทิศตะวันออกนะครับส่วนด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนั้นของลำธารอยู่ทางทิศเหนือแล้วก็ทางทิศตะวันตกนะครับของพื้นที่แปลงนี้ เต็มด้วยผลไม้นะครับราคานั้นอาจจะสูงแต่เราก็เข้าใจว่า พื้นที่บางแปลงราคาติดลำธาร เป็นบท5ยังจะสูงกว่านี้นะครับ อาจจะใกล้เคียงตอนนี้ราคาของบท5นั้นก็แพงอยู่พอสมควรแต่พื้นที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ผลไม้เต็มพื้นที่ทุเรียนก็มีต้นใหญ่ๆนะครับ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาปรึกษาที่ดินแปลงนี้ก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0890863989 นัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ ดูทุเรียนต้นใหญ่นะครับ